หลักในการเลือกซื้อสินค้าและบริการเพื่อการบริโภคข้อที่2นะครับคือเราก็ต้องดูว่าสินค้าและบริการนั้นต้องมีราคาคุณภาพรวมไปถึงปริมาณที่มีความเหมาะสมด้วยนะครับ ตัวอย่างแรกเรามาดูราคาคุณภาพนะครับสินค้าที่ขายนะครับก็ต้องมี ก็จะมีหลากหลายคุณภาพให้เลือกซื้อตามราคานะครับขึ้นอยู่กับว่า คุณภาพนั้นเหมาะสมกับการใช้งานและก็ราคาที่เราจ่ายไปหรือเปล่านะครับในขณะที่ราคากับปริมาณนะครับก็คือการเลือกซื้อสินค้าก็ต้องซื้อในปริมาณที่พอเหมาะกับการบริโภคของเราในช่วงเวลาหนึ่งๆนะครับไม่ควรซื้อบริโภคมากเกินไปเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องทิ้งไปโดยเสียเปล่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการซื้อ สินค้าอย่างเช่นอาหารต่างๆซึ่งมันมีวันหมดอายุหรือว่าสามารถเสียได้ง่ายนะครับเราก็ต้องมีการคิดให้รอบคอบนะครับว่าจะซื้อปริมาณแค่ไหนนะครับ ข้อที่3นะครับคือสถานที่ซื้อนะครับเราต้องดูด้วยนะครับว่าการซื้อสินค้าจากร้านค้าปลีกต่างๆนะครับ มันเหมาะสมหรือไม่นะครับรวมไปถึงการเดินทางไปซื้อนะครับอยู่ไกลหรือว่าใกล้กับตำแหน่งของเราที่อยู่ในปัจจุบันนะครับเช่นการเลือกซื้อสินค้าจากตลาดนะครับก็ได้สินค้าที่มีความสดใหม่นะครับและสามารถนำไปประกอบอาหารหรือนำไปใช้ที่บ้านของเราได้ทันทีนะครับในขณะที่การซื้อสินค้าทั่วไปก็จะซื้อบริเวณใกล้บ้านหรือว่าใกล้โรงเรียนก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วก็คือสรุปก็คือสถานที่ที่เราสะดวกที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อไปซื้อสินค้ามากเกินไปด้วยนะครับ ส่วนข้อที่4นะครับคือ หลักในการเลือกซื้อโดยคำนึงถึงเวลานะครับระยะเวลาที่เหมาะสมในการซื้อจะช่วยให้เกิดการประหยัดนะครับแล้วก็ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพได้ในราคาที่มีความยุติธรรมด้วยนะครับดังนั้นจะต้องมีการวางแผนในการซื้อล่วงหน้านะครับดูเวลาในการออกสู่ตลาดของสินค้านะครับจะได้ซื้อสินค้าในราคาที่ไม่แพงแล้วก็มีคุณภาพดีนะครับเช่นการเลือกซื้อผลไม้หรือว่าพืชผักตามฤดูกาลนะครับก็ย่อมมีราคาที่ถูกกว่าการซื้อผลไม้ที่อยู่นอกฤดูกาลนะครับ และหลักข้อสุดท้ายในการพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสินค้ามาบริโภคนะครับคืออายุของสินค้านะครับการซื้ออาหารประเภท และสุดท้ายนะครับคือหลักในเรื่องของอายุของสินค้านะครับการซื้ออาหารประเภท และสุดท้ายนะครับคือ หลักในการเลือกซื้อนะครับสินค้ามาบริโภคโดยคำนึงถึงอายุของสินค้านะครับ การซื้อสินค้าประเภทอาหารและยานะครับจะต้องดูวันหมดอายุของสินค้านะครับเพื่อให้ได้สินค้าที่มีสภาพดีด้วยนะครับไม่มีความเน่าเสียหรือว่าอย่างตัวยานะครับถ้าเกิดหมดอายุอาจจะมีผลข้างเคียงตามมาก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำให้เกิดการควบคุมนะครับคุณภาพของสินค้าได้ และก็สามารถหลีกเลี่ยงผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้ ยานะครับหรือการบริโภคอาหารที่หมดอายุไปแล้วนะครับเพราะว่าหากผู้บริโภคไม่ได้พิจารณาหรือสังเกตถึงการหมดอายุของสินค้านะครับเมื่อนำไปบริโภคก็จะเกิดผลเสียต่อสุขภาพตามมาได้นะครับซึ่งร้ายแรงที่สุดอาจจะนำไปสู่การบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเลยทีเดียวนะครับ สำหรับผู้บริโภคเองนะครับก็จะมีสิทธิ์นะครับที่คอยกำกับไว้อยู่เช่นเดียวกันว่าสิทธิ์ของผู้บริโภคนั้นมีอะไรบ้างกฎหมายได้ บัญญัติเอาไว้นะครับเพื่อคุ้มครองพวกเรานะครับไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ผลิตและผู้จำหน่ายสินค้านะครับ โดยกฎหมายหลักที่คอยควบคุมอยู่ก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับพ.ศ. 2522 ซึ่งก็ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาแล้วนะครับในฉบับที่ 2 คือ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคฉบับปีพ.ศ. 2541 นะครับ ก็ได้มีการบัญญัติสิทธิของผู้บริโภคเอาไว้ดังต่อไปนี้นะครับซึ่งก็จะมีอยู่ 5 ประเด็นหลักๆนะครับ1นะครับก็คือสิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอของสินค้าและบริการนะครับก็หมายความว่าสิทธิที่เราจะได้รับจากการโฆษณาหรือการแสดงฉลากตามความเป็นจริงของสินค้านั้นนะครับและปราศจากความเป็นพิษภัยต่อผู้บริโภครวมไปถึงสิทธินะครับที่จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและบริการอย่างเพียงพอนะครับทำให้เราไม่เกิดความเข้าใจผิดนะครับในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ สิทธิข้อที่2นะครับคือสิทธิที่เรามีอิสระในการเลือกหาสินค้าและบริการนะครับก็หมายถึงการที่ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อสินค้าและบริการโดยความสมัครใจได้นะครับไม่ได้มีใครมาขู่บังคับเรานะครับเรามีอิสระในการตัดสินใจโดยปราศจากการชักจูงที่ไม่เป็นธรรมทั้งปวงด้วยนะครับอย่างเช่นการโฆษณาชวนเชื่อนะครับหรือว่าการกระตุ้นผลักดันให้เราไปซื้อสินค้าโดยไม่ใช่ความตั้งใจของเราเองนะครับ สิทธิข้อที่3นะครับก็คือสิทธิที่ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการนะครับก็หมายถึงการที่ผู้บริโภคใช้สินค้าหรือบริการใดก็ตามนะครับสินค้าและบริการนั้นจะต้องมีสภาพและคุณภาพได้มาตรฐานนะครับเหมาะสมแก่การใช้และไม่ก่อให้เกิดความเสียหายหรือว่าความอันตรายต่อชีวิตของผู้บริโภคนะครับ ร่างกายหรือทรัพย์สินในกรณีนี้นะครับต้องมีการใช้ตามคำแนะนำนะครับรวมไปถึงความระมัดระวังตามสภาพการใช้งานของสินค้าและบริการนั้นด้วยนะครับ สิทธิข้อที่4นะครับคือสิทธิที่ได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญานะครับ หมายถึงสิทธิ์ที่จะได้รับข้อสัญญาโดยไม่ถูกเอาเปรียบจากผู้ประกอบธุรกิจนั่นเองนะครับเช่นสัญญาบัตรเครดิตที่มีข้อสัญญาว่าการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการใช้บัตรค่าธรรมเนียมค่าบริการดอกเบี้ยค้างชำระผู้ประกอบธุรกิจไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับผู้ประกอบธุรกิจจะยกเลิกสัญญาการใช้บัตรเครดิตเมื่อใดก็ได้โดยไม่ต้องแจ้งเหตุผลให้ผู้บริโภคทราบรวมไปถึงไม่มีการระบุสิทธิของผู้บริโภคในการขอยกเลิกสัญญาบัตรเครดิตนะครับข้อสัญญาเหล่านี้ถือว่าไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคนะครับเราก็ต้องมีการพยายามเรียกร้องผลักดันให้มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับ การบริโภคอย่างยุติธรรมของผู้บริโภคมากที่สุดนั่นเองนะครับและสุดท้ายก็คือสิทธิที่ได้รับการพิจารณาและการชดเชยความเสียหายนะครับก็หมายถึงกรณีที่ว่าผู้บริโภคนั้นถูกผู้ประกอบการธุรกิจละเมิดสิทธินะครับจนก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นมานะครับผู้บริโภคก็มีสิทธิในการเรียกร้องให้ผู้ประกอบการต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำนั้นนะครับเช่นอาจจะมีการร้องเรียนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งหน่วยงานก็จะดำเนินการนะครับทำการเอาผิดนะครับกับผู้ประกอบการที่ละเมิดสิทธิของผู้บริโภคนั้นนะครับ และสุดท้ายนะครับเรามาดูว่าเราสามารถไปร้องเรียนนะครับได้ที่ไหนบ้างเมื่อเราเกิดปัญหาในเกี่ยวกับการบริโภคและการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคขึ้นมานะครับ ก็จะมีอยู่หลายหน่วยงานด้วยกันนะครับอย่างเช่นหากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการซื้อสินค้าและบริการนะครับเราก็สามารถร้องเรียนไปที่สคบนะครับซึ่งก็คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้ก็จะมีสายด่วนอยู่ที่เบอร์ 1166 นะครับถ้าน้องๆรู้สึกว่าถูกละเมิดสิทธิในการบริโภคนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมก็กดโทรศัพท์ไปที่ 1116 นะครับแล้วก็ร้องเรียนกับสำนักงานสคบนะครับ หน่วยงานที่2นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการร้องเรียนผลิตภัณฑ์อาหารยาเครื่องสำอางนะครับเครื่องมือแพทย์สิ่งเสพติดและวัตถุมีพิษนะครับหากเกิดข้อพิพาทเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้นะครับสามารถร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.นั่นเองนะครับโดยมีโทรศัพท์สายด่วนนะครับอยู่ที่เบอร์ 1556 นะครับ และหน่วยงานสุดท้ายนะครับหากมีข้อร้องเรียนหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคุณภาพและมาตรฐานของการผลิตสินค้านะครับสามารถร้องเรียนไปที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ.นะครับโดยโทรศัพท์ไปได้ที่ 02202 นะครับ 3301 ถึง 4 นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับสินค้าและบริการมีอยู่หลากหลายในชีวิตประจำวันของเรานะครับดังนั้นผู้บริโภคควรเลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีคุณภาพเพียงพอนะครับมีความเหมาะสมกับการใช้ของเราเองรวมไปถึงได้มาตรฐานและเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ เราในฐานะประชาชนพลเมืองนะครับก็ต้องมีความตระหนักนะครับในการเรียนรู้ถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคและการ ใช้สินค้าต่างๆในการบริโภคอย่าง รู้ถึงคุณประโยชน์ที่มีนะครับแล้วก็สภาพการใช้งานของมันด้วยนะครับหากเกิดข้อพิพาท นะครับเกิดผลกระทบหรือว่าความเสียหายจากการบริโภคขึ้นเราก็ต้องรู้จักที่จะไปร้องเรียนนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการปรับปรุงแก้ไขปัญหานั้นต่อไปนะครับ